อืม
เอาจริงแล้วล่ะค่ะ กสทช.นะคะ ก็ระบุว่าจากการไปลงพื้นที่ตรวจการติดตามแก้ไขปัญหาเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้ให้บริการที่อยู่บริเวณแนวชายแดนไทย
อืม
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ทางกสทช.บอกว่ายังพบการกระทำที่อาจก่อให้เกิดการนำสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่จากผู้ให้บริการของประเทศไทยเราเนี่ยนะคะไปใช้ในการกระทำผิดหรือสนับสนุนการกระทำความผิดกฎหมายนะคะ
อืม
เช่นการฉ้อโกงในลักษณะเหมือนกับแบบว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ หรือการลักลอบขนสินค้าหนีภาษี
อืม
อันนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือตัวอย่างเท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยทางกสท กสทช.ก็เลยต้องเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายตามอำนาจหน้าที่ค่ะ ด้วยการกำหนดมาตรการขั้นเด็ดขาดนะคะ เกี่ยวกับการตั้งสถานีฐานโทรศัพท์เคลื่อนที่บริเวณที่อยู่แนวชายแดนเพื่อควบคุมไม่ให้การประกอบกิจการโทรคมนาคมสามารถนำสัญญาณหรือว่าปล่อยให้มีการนำเอาสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้ให้บริการในไทยเนี่ยเอาไปใช้เป็นเครื่องมือในการก่ออาชญากรรมหรือสนับสนุนการก่ออาชญากรรมอาชญากรรมต่างๆโดยทั้งหมดเริ่มในเจ็ดพื้นที่ตามแนวตะเข็บชายแดนนะคะก็จะมีอำเภอเชียงของอำเภอแม่สายอำเภอเชียงแสนทั้งหมดเนี่ยจังหวัดเชียงรายค่ะ
อืม เออ อืม ค่ะ
อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
ค่ะ อืม
อำเภอแม่สอดจังหวัดตากแล้วก็ในพื้นที่จังหวัดระนองค่ะสั่งการให้ผู้ประกอบการโทรคมนาคมที่เป็นเจ้าของหรือให้บริการเครือข่ายเนี่ยนะคะทำการรื้อถอนหรือปรับทิศทางสายอากาศของสถานีวิทยุคมนาคมหรือกระทำอื่นใดเพื่อให้มีพื้นที่การให้บริการครอบคลุมเฉพาะนะฮะเฉพาะในประเทศไทย
เฉพาะในประเทศไทย
อย่าไปแบบว่าให้มันสุ่มเสี่ยงที่ประเทศอื่นๆอ่ะจะเอาไปใช้ได้แล้วก็ห้ามนะคะมีให้ส่งสัญญาณข้ามไปยังพื้นที่เขตประเทศเพื่อนบ้านเป็นอันขาดป้องกันสกัดกั้นองค์กรอาชญากรรมแก๊งหรือกลุ่มบุคคลนะคะนอกจากนี้เนี่ยเจ้าเสาเนี่ยเสาที่อยู่ในพื้นที่ตามแนวตะเข็บชายแดนในระยะก็คือสองร้อยเมตรนะคะจะต้องลดกำลังส่งลงให้ครอบคลุมพื้นที่อยู่ในเฉพาะเขตประเทศไทยเท่านั้นนะคะรวมไปถึงการจัดตรวจสอบการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะถ้ามีปริมาณการใช้ที่มันมากจนผิดปกติเกินกว่าประชาชนทั่วไปจะใช้ในชีวิตประจำวันได้เนี่ยรวมไปถึงการเช่าวงจรหลายๆวงจรในพื้นที่เดียวกันนะคะก็ให้หมั่นตรวจสอบด้วยแล้วก็ให้มีการรายงานรายงานผลการดำเนินงานกับกสทช.ทุกๆเจ็ดวันเพื่อดำเนินการตัดวงจรการทำมาหากินของแก๊งมิจฉาชีพนั่นเองค่ะ
อืม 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 อืม